ตอนนี้เหมือนถือตะเกียงตอนนี้ ตะเกียงที่ไปเจอคือสิ่งที่กำลังแบ่งปันอยู่ สิ่งที่จะเกื้อกูลให้เราได้เกิดการเรียนรู้ได้มองเห็นความจริง ที่มันสะท้อนเข้ามาเห็นสมบัติที่ซ่อนอยู่ในใจตัวเอง คือทุกข์ คือพูดอยู่นี่คือชี้ให้เห็นทุกข์ที่มันขังเราไว้ เธอไม่ใช่ศัตรูฉัน ฉันไม่ใช่ศัตรูเธอ มีแต่ใจเท่าที่มันทุกข์อยู่ที่มันแบกอยู่ นั่นแหละที่ใจมันยังโง่อยู่นั่นเอง จงตื่นขึ้นเถิดท่านทั้งหลาย พวกเรานี่หลงทางอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยมานานมากแล้ว น้ำตาที่เราหลั่งไหลเนี่ยมากมายยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรนี้เสียอีก พวกท่านทั้งหลายจงตื่นขึ้นเถิด ในโลกนี้มีแต่ทุกข์เท่านั้นเลย รูปที่เราเห็นก็ดี เสียงที่เราได้ยินก็ดี กลิ่นที่เราก็ดี มันสะท้อนกำลังเป็นสะพานเชื่อมโยงกับเข้ามาให้เห็นความบีบคั้นที่ซ่อนอยู่ในใจ สัมผัสโผฏฐัพพะอำนาจของตัณหาที่มันครอบงำจิตใจของสรรพสัตว์อยู่นั่นแหละ ตื่นขึ้นเถิดท่านทั้งหลาย ตัณหานั่นแหละ คือสิ่งที่เหนี่ยวรั้งจิตใจให้เราหลงอยู่ในสังสารวัฏนี้ ความพอใจความไม่พอใจทิฏฐิ มานะอัตตาความเห็นผิดที่ขังเราไว้อยู่นั่นแหละ นะพวกท่านจงรู้สึกตัวตื่นขึ้นเถิดนะ